ทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ตลาดนัด Jatuchak เอาเย่ <laughs> เย่มาก่อนเลยเหรอช่อแฮกิ้งก่าสีสวย มันลอกคราบอ่ะช่อคามเห็นไหมมันลอกคราบ ตัวนั้นมันลอกคราบครับเนี่ยตัวที่เกาะเติงข้างบนอยู่เห็นไหมกิ้งก่า
ตัวเล็กไม่เป็นไร
ตัวเล็กดีกว่ามาม่าก็ว่าหน้าตาน่ารักกว่าตัวใหญ่อ่ะ
ป้าชอบตัวดุ
ปลาชอบตัวดุดุลายเหมือนเฮ้ยแต่มันก็ว่ายน้ำกันสดชื่นมากเลยลูกลายเหมือนกัน3ตัวหรือ2ช่อแฮทุกตัวสุขภาพแข็งแรงไหมป้าหางมันแหว่งแหว่งทุกตัวเลยอ่ะ
ตัดกันนิดหน่อย
มันกัดกันใช่ไหมอย่าไปเยอะมากนะลูกเดี๋ยวน้ำเน่า
ไปให้มัน
เปลี่ยนน้ำทีนี้ยุ่งเลยเราจะต้องอ้าวแวะกินเอง
Please subscribe and press the bell icon.
ทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ตลาดนัด Jatuchak เอาเย่ <laughs> เย่มาก่อนเลยเหรอเรากำลังไปที่ ตลาดนัด Jatuchak เอาไม่เย่แล้วล่ะ
มาเย้
เสียงดังปวดหัวมาก
ป้าป๋าให้ป้าป๋าเล่าเรื่องตอนเดินที่ชอบเด็ดผมมาแล้วเป็นอะไร
เขามีมุกอยากจะให้ป้าเล่า
ก็แฮกำลังแฮต้องดึงหาผมงอกแฮก็ดึงหาแล้วก็ดึงขั้วบ้าก็เจ็บมากเลยแรกก็บอกว่าผมดำนี่หว่า
นะ
ขอโทษนะผมดำ
ขอโทษนะผมตาม
<laughs> หลายกาจมาก
จบกัน
ตอนแรกหม่าม้าคิดว่าสัตว์ที่น่าเลี้ยงก็คือปูเสฉวนบกเพราะหม่าม้าเห็นน้องโอ๊ตเพื่อนช่อแฮเขาเลี้ยงแล้วมัน work มากมันไม่ได้ใช้ที่เยอะไอ้ตู้ปลาที่เราเอามาเลี้ยงกุ้งไดโนเสาร์เราไม่รอดอะน่าจะพอมันก็ดูน่ารักดีแล้วก็ดูไม่วุ่นวายเลี้ยงไม่ยากแต่ว่าป๊าป๊าบอกให้เลี้ยงตัวอะไรนะ
ก็แฮ งูเสฉวน
โอ๊ยเปียป๋า
แต่ช่อแฮเมื่อกี้บอกว่าอยากจะเลี้ยงเต่าเต่าเหรอลูก และอะไรอะกิจกรรมผมงอกยังไม่จบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ชมนะป๋าไม่ต้องมองงานเนี่ยไปได้ทั้งนั้นเลยป๋าไปทางนั้นเลยเลี้ยวไปใช่
เขาอยากเลี้ยงตัวงูงูเหรอรู้จักงูเปล่างูเป็นยังไงครับ วันก่อนไง
เฮ้ยทำไมมันติด
ที่หม่าม้ากอดเด็กๆนอนอ่ะกอดสองข้างเด็กๆมาอ้อนหม่าม้าช่อแฮแขนหนึ่งพ่อคามแขนหนึ่งอ่ะแล้วหม่าม้าบอกว่าหม่าม้าแบบมีความสุขมากเลยไม่มีใครสุขเกินหม่าม้าแล้วช่อแฮก็พูดบอกว่า แฮตดได้เปล่า <laughs> บรรยากาศกำลังดีเลยแฮบอกแฮตดได้เปล่าม้าบอกว่าโอ๊ยตดในผ้าห่มแฮก็บอกว่าแฮตดไปแล้ว <laughs> แล้วช่อคำก็บอกว่าเหม็งมาก <laughs> จังหวะซิทคอมสุดๆเลยอ่ะตลกอ่ะปัญหาของเราไม่ใช่เรื่องของการจะเลี้ยงตัวอะไรทั้งสิ้นปัญหาของเราคือช่อคามไม่มีรองเท้าใส่มาม้าบอกว่าให้ช่อแฮหิ้วรองเท้าของตัวเองสำรองมานะแฮมี2คู่ด้วยนะใส่เท้าตัวเองมาคู่หนึ่งแล้วก็หิ้วสำรองมา1คู่พร้อมกับรองเท้าของน้องอีก1คู่ แล้วสุดท้ายก็มีคนหนึ่งไม่ได้หิ้วอะไรมาค่ะหิ้วมาแค่ของตัวเองค่ะ
ไม่ใช่แค่
สรุปตัวเองมีรองเท้า2 คู่
นี่รองเท้าน้องมานี่รองเท้าน้องนี่รองเท้า
นี่ค่ะตัวเองมีรองเท้า2คู่เลยค่ะแล้วน้องเนี่ยเดินเท้ามาเท้าเปล่าค่ะเมื่อกี้ไปกินข้าวก็ไปเท้าเปล่าค่ะ
แห่เท้าเปล่าเลย
โอ้ยปวดหัวต้องไปหาซื้อรองเท้าช่อคามก่อนนะอย่างแรกก่อนเลยนะ
ทำไมจะ ซื้อให้เต็มบ้าน
ซื้อให้เต็มบ้านเลยแล้วก็เขาไม่มีใส่ตอนนี้ทำไงฮะเอารองเท้าช่อแฮมาประดิษฐ์เป็นรองเท้าน้องเร็วเอาล่ะภารกิจแรกของเราอย่างที่บอกการจะมาดูสัตว์มันไม่ง่ายขนาดนั้นเราต้องตามหารองเท้าให้ช่อคามล่าสุดได้แล้วนะคะเป็นรองเท้ากุ้งกิ้งรองเท้าลูกแมวน่ารักมากเลยแต่กว่าจะหาได้คือเหนื่อยเลยนะเพราะว่าไซส์ช่อคามไม่มีเลย อันนี้คือตรง JJ Mall นะเราต้องวิ่งมาหารองเท้าให้ช่อคามก่อนค่อยยังชั่ว คุณพี่ใจดีนะคะที่ร้านที่แบบขายพวกของเมืองเมืองของอย่างเงี้ย แล้วเขารองเท้านี่ก็ เขาไม่ขายแล้วด้วยนะเขาก็เหมือนกับเขามีอยู่แค่คู่สองคู่ เขาจะเลิกขายพวกกลุ่มรองเท้าแล้วยังดีนะไซส์นี้ช่อคามใส่ได้ดูดิป้าถ้าไม่มีไซส์ช่อคามจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
เอาก็ให้เอามา พอดีนะ
เราหิ้วกันไม่ไหวแล้วก็เลยซื้ออีกคู่หนึ่งด้วยของช่อแฮ ของช่อแฮยังหลวมแต่ว่าซื้อมาเลยจ้า
ไปช่องทางครับไป
ยังไปไม่ถึงไหนยังไปไม่ถึงสัตว์จริงเด็กๆแวะซื้ออยากได้ตัวใหญ่ด้วยแล้ว <laughs> เอาตัวเล็กๆไปเลี้ยงเดี๋ยวมันก็โตเองลูก
ก็ให้เอาตรงนี้นะแน่ใจแล้วนะ
เขาทำสวยนะเนี่ย ไปกันค่ะเด็กๆอ๋อขนจริงเหรอคะ
จริงเหรอครับโอเค อ๋อถึงว่า
ปากจริงด้วยเหรอคะ
เหมือนเป๊ะเลย มันปากจริงนะนี่แฮป้าว่าแล้ว
ปากจริง อ๋อของจังหวัดอะไรอะคะ
โอ้ไม่โนทำ
พัทลุงช่อแฮ อันนี้ขนไก่จริงๆแล้วปากมันจริงๆด้วย
ปากจริง
มันตายแล้วเหรอ
ตัวจริงๆกับมันตายแล้วลูก
เต็มบ้านเลย
เต็มบ้านเราเลยชอบไปหนูจะเข้าไปอยู่ในกรงกระรอกเหรอพุ่งเข้าไปขนาดนั้น นี่ไงตอนเด็กๆหม่าม้ามาซื้อกระรอกที่ Jatuchak นี่แหละที่หม่าม้าเลี้ยงกับอากงกับอาม่า
ดูว่าถ่ายรูปนะ
หนูแฮมสเตอร์
อันนี้หนูแฮมสเตอร์
หนูอะไรเนี่ยเรียกอะไรนะ
<laughs> ตลกขนมันเนาะมันปัดไปปัดมา
แฟตตี้ ไม่เหมือนไม่ได้หวี
เฮ้ยตัวเองอันนี้ sugar glider sugar glider ทุกคน
แล้วพาไม่จับนะลูก
sugar glider น่ารัก
อะไร
ชอบความชอบจับทุกตัว
นู่นตรงนู้นไปเริ่มเลย ตัวอะไรอ่ะลูก
อ๋ออันนั้นอะไรหนูอะไรอ่ะ
ก็ให้ดูนู่นดิตรงนู้นอ่ะ
หนูอะไรใหญ่จัง
แฮมาดูเลยนี่
มันก็จะแข็งแรงดีปะ
หนู
แม่ดูนี่ดิลูกเนี่ยตรงเนี้ย
ตัว
สนใจไหม
นี้ ลูกแมว
ลูกเมีย แมวพูดชัดๆหน่อยแมว
ลูกแมว
พุงกระต่ายน้อย ไหนไหนไหนกระต่ายเบบีเลยอ่ะน่ารักจัง เอ้ยป้ากับน้องล่ะ
หนูแฮมสเตอร์มา
มันน่ารักอ่ะ โอ้เห็นไหมมันน่ารักมากแล้วมันก็เฮ้ยชอบแอนดูตัวนี้
หลับอยู่ในนี้
แล้วดูตัวนี้ทำหน้าสิน่ารักจังเลย อันนั้นก็หลับอยู่ในนี้เลย
หมามันกินน้ำตาลเหรอ
นั่นน่ะสิมันคืออะไรอ่ะ
แล้วนั่นคือแม่เหรอหมา
นั่นคือเม่นค่ะ โอ้มีเม่นเยอะมากเลย ไหนเจอตัวอะไรเด็ดๆเฮ้ย
แปลกที่สุดอันนี้ไม่เคยเห็นเลย
หนูฮิปโปแคระ
มันเป็นฮิปโปด้วยลูก
เฮ้ยไม่เคยเห็นจริงๆด้วยทุกคน เอ้ยป้าน่ารัก
เป็นหนูนะแต่เป็นเหมือน
หนูฮิปโปแคระ
ฮิปโป
เอ้ยน่ารักจริงอ่ะ
ก็พามาอย่าเอามือแหย่นะลูก
บนวัวเหรอป้ามันเป็นวัวเหรอลูกถามว่ามันเป็นวัว
มันเผือก คล้ายๆเนี่ยมันเหมือนฮิปโปเลย
ไหนเหมือนวัวตรงไหน
จับปลาเรียบร้อยเบิร์ดข้างบนก็ละหน่อยครับผมพันเดียว
น่ารักอ่ะ หนูฮิปโปแคระ
รหัส อะไรนะครับ
Oh my goodness Oh my goodness คือตัวนี้นี่เตกูที่ฟ้าไปจับมาไงที่เชียงใหม่จำได้ปะของสุเสาอะเตกูอะเลเตกูตัวยักษ์อะใหญ่ๆสุดๆอะ
เตกู ใครจับนะ อ๋อ ระวังนิ้วแย่
ยาวนิ้วใหญ่นะ ป้ากิ้งก่าสีฟ้ากิ้งก่าสีฟ้าสวยช่อแฮกิ้งก่าสีสวย
จับไปต้องอาบน้ำมาดู
มันลอกคราบอ่ะพ่อคามเห็นไหมมันลอกคราบ ตัวนั้นมันลอกคราบครับเนี่ยตัวที่เกาะเติงข้างบนอยู่เห็นไหมกิ้งก่า
นี้อยู่
ใช่มันลอกคราบอยู่
ตัวหนู
ถ้าคามชอบตัวไหนอ่ะ กล้าจับหรือเปล่าถ้าซื้อไปอ่ะพ่อคามดูปู
เห็นกบไหม
เห็นไหมปู เฮ้ยอันนี้หอยอะไรเนี่ย
ของแปลกเยอะเลยนะ
เจ๋งอ่ะเอ้านี่ไงเต่าที่ช่อแฮชอบอ่ะ
ไหน
ที่
ดูหาไปดูนู่น
ป้าใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่
แต่ตู้เราไม่ใหญ่นะป้า
ตู้เท่าไหร่นะ
ตู้นั้นแหละเอาตู้นั้นแหละจะได้ไม่ต้องซื้อตู้ใหม่
ตัว อะไร
เจ้าค่ะเอาวันนี้
ก็ไม่ก็เอาสองตัวสามตัวได้ไหม ตัวเล็กไม่เป็นไร
ตัวเล็กดีกว่ามาม่าก็ว่าหน้าตาน่ารักกว่าตัวใหญ่อ่ะ
ป้าชอบตัวดุ
ต้องให้แห่
ป้าชอบตัวดุดุ
แค่จะจับมันตายนะลูก
แค่เบาๆนะคะลูกเบาๆนะลูก พ่อคามดูหนูตัวนี้สิ ดูฟันมันไม่ได้เดี๋ยวมันงับหนูมันงับลูกครับดูฟันมันหลับอยู่แล้วดูฟันมันอะยาวเฟ้ยเลยเห็นไหม
ตัวนี้หลับหลับตัวนู้นหลับหมด
ตัวนู้นหลับทั้งคู่ หลับหมดหลับทั้งคู่ดูปลา
นี่บาง
มีปลาสวยๆเต็มเลยร้านเนี้ยกบเหรอลูกเจ้ากบเหรอ
เอา
กบเหรอมาสวยๆอะเขากบอะสวยอะ สวย
แค่ดูตัวแข็งแรงนี่วิ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเนี่ยตัวนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นเล็กไปลูกเอาตัวใหญ่
แล้วแขนขาไอ้กล้ามมันครบนะลูก
วาย
ดูกล้ามมันครบนะคะ
ใช่เดี๋ยวนะหายไปละนี่ตัวนี้ตัวนี้ไอ้ป้าเขียนให้ดูต้องแฮจับนะ
ถ้าแฮชอบหลายสีแฮก็เลือกหลายๆสี
นี่ ตัวนี้ฮะนี่นี่นี่อ่ะ ครบไหมตัวนี้ไม่ครบไหม
ไปดูสีอื่นแล้ว
ก็ชอบสี
เอาสีนี้ด้วยเอากี่ตัวเนี่ยลูก
ชอบสี
เลือก
ตู้มันไม่ใหญ่นะหลายตัวมากไม่ไหวนะลูกดูตาครบแขนขาครบกล้ามครบนะคะ
นะสั่งนะลูกนะตรงนี้เหรอ ได้กี่ตัวครับตู้นั้น ให้มันตายนะลูกให้มันตายนะลูก
คู่กับเมียป๊าพันเดียวกัน
ฮะ
ไอ้สองรูนี้คู่กับเมีย
เออใช่ใช่ วางเบาๆนิดนึงไง
มันแอบอยู่เต่า เอ้ยมันคือตะภาพเผือกมันแอบอยู่ปลาอะไรปลาสิงโต อันนี้งูนะเว้ยงูน้ำนะเว้ยลูก จิ้มฟันจระเข้
มันชื่ออะไร
ช่อแฮจะตั้ง
ไหลช่อ
เฮ้ย ไหลช่อเหมือนเราเลยดิเรามีตั้ง 3 ช่ออันนี้ไหลช่ออ๋ออันนี้
ต้องไปแล้วใช่เราต้องไปแล้วเพราะว่า
ไม่ใช่หลายช่อไม่มีใครเล่นมุกกับม้าเลยเว้ย เนี้ยลิ้นควายอ่ะ ประหลาดมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ สรุปผลประกอบการวันนี้เราได้สัตว์เยอะมากจนตกใจเลยเอาจริงๆนะหม่าม้าไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
ไหนต้องหา
แล้วหม่าม้าก็คิดว่าเราควรจะได้แค่ปูเสฉวนบกท้วนพอเลยปรากฏเดินมาไม่เจอปูเสฉวนบกเลยนะแล้วป๊ากับช่อแฮก็อยู่ดีแบบเผลอปุ๊บก็ตักปลากันเฉยซื้อปูเฉยเมื่อกี้เอากบอีกนะ
ฮะ ข้าวสวยลูกคือข้าวสวย ปลา
หม่าม้าเบรกไว้
ปักเป้าไปกินอาหารปลาได้
หม่าม้าเบรกไว้ทันไม่งั้นกบไปอีกยุ่งเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วเพราะเราจะต้องไปเซ็ตทุกอย่างให้มันอยู่นะคะเราซื้อตู้ใหม่มาด้วย
แต่ปูเนี่ยกินข้าวสวย
ใส่เจ้าปู วันนี้ฉันจะแนะนำ บ้านใหม่ให้นะนั่นข้างนอกตรงสวนบ้านให้แต่ ตรงนั้น หลังบ้าน ตรงนี้ ตรงนั้นห้องพ่อ แล้วตรงนี้ที่เมื่อกี้เข้ามาห้องนั่งเล่นนั่นห้องน้ำแล้วนี่ก็ ห้องเก็บของ
ทุกที่คือห้องเก็บของว้ายไม่ต้องขึ้นไปแนะนำอะไรกันขนาดนั้นมานี่
แล้วนี่ก็ นะเห็นไหมคนนั้นชื่อว่าป๊าป๊าคนนี้ชื่อว่าหมาม้าคนนี้
มอน
ชื่อว่าช่อคามคนนี้ชื่อว่าช่อเฮโอเค
ไป
คนที่แนะนำนี่ก็กันเองนี่ก็เฮ
โก
ถ้าเกิดภาษาไทยที่ถูกต้องต้องเรียกว่าอะไรนะ
ป้าปากกระเป๋าว้าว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 
อัน นั้นไม่ใช่ปลาปากกระเป้าใช่ไหม
ใส่แล้วนะ ใส่แล้วนะหนึ่งสอง
ปา
ปลาปากกระเป้าว่าวปากเป้า
ว้าว ว้าว
มันจะมีว่าวชนิดนึงไงว่าวปากเป้าปลาปากกระเป้า
ไม่ใช่ลูกอันนี้ของปลาเป้าไม่ใช่
ถ้าเทปูผิดปูจมน้ำเลย
ใช่ค่ะเป็นคน
แม่ปล่อยปลาหน่อยทำบุญ
อ้าวป๊าแกะปล่อยปลา ทำบุญว่ะกรวดน้ำลูกอ๋อไม่ใช่
น้ำไม่พอแต่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าปลาไม่ต้องลูกยังไม่ใช่อันนั้น
ต้องตักมันนี้ใช้อันนี้
นะ
ไม่
ไหม
เมื่อกี้นะเจ้าห้าตัวผู้โชคด
ต้องลูกเทลงเลยปลาเทนะ จะได้ใช่เทนะลูกอันนั้นใช่
ี กลับมาบ้านเราแล้วผู้โชคดีหรือเปล่า
เบาๆนะลูกเบา
ว้าวมานี่แล้วมันมึนลายเหมือนเฮ้ยแต่มันก็ว่ายน้ำก็สดชื่นมากเลยลูกลายเหมือนกัน3ตัวหรือ2ช่อแฮทุกตัวสุขภาพแข็งแรงไหมป้าหางมันแหว่งแหว่งทุกตัวเลยอ่ะ
ๆมันมึนแน่ ตัดกันนิดหน่อย
มันกัดกันใช่ไหมเนี่ยแหว่งแหว่งทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไร
เอาอยู่บ้านนี้ก็รักกันนะอย่ากัดกันเลยนะพวกเราอ่ะแบมือแบมือแบมือให้นิดเดียว
เจ้าโปมองด้วยนะเจ้าโปมองด้วย
ดูสิ จมูกปองด้วยให้มองอะไรให้เจ้าปูมองอะไร
ให้มองตอนเพลง
ดูสิมันจะกินไหมนะช่อคามอย่าเอานิ้วจะแย่ลงไปลูก
แค่นี้นะ
เอาแค่นั้นพอแล้วลูกแค่นี้ก็ไม่รู้จะกินหรือเปล่า
แค่นี้
เพราะว่าช่อคามท้าทายมากลูกมันมีฟันมันงับ
ต้องการเด
ดูนะว่ามันจะกินหรือเปล่านะเพราะว่า
มา ต้องการเดบูได้บอก
แย่ปูก็ไม่ได้ครับปูก็หนีบหนูเลยลูกปูมันก็มีก้ามมันหนีบหนูเลยลูกเจ็บเจ็บเลยไม่มีการแหย่ปูนะครับ มีเด็กอยากลองของเหลือเกิน
ต้องการเดนี้เนื้อบอก
เทนี้นึงปูไม่กินอันนี้ค่ะปูไม่ได้กินอาหารปลาครับเฮ้ยมันกินไหมเฮ้ยมันกินไหม
ต้องการ
ดูสิมันจะกินไหมนะถ้ามันกินมันคงหิวมากเลยอะเพราะว่ามันเพิ่งมาปกติมันต้องใช้เวลาปรับตัวมันมักจะยังไม่กิน
เพราะอะไร
มันยังใหม่อยู่อ่ะยังตื่นน้ำยังอะไรต่ออะไรไม่คุ้นน่ามีเด็กเอานิ้วจิ้มมีเด็กเอานิ้วจิ้มคิดว่าเขาจะรอดไหมคะทุกท่าน
ไม่
คิดว่าเขาจะรอดไหมคะทุกท่าน
เชื่อว่าไม่รอด เดี๋ยวนี้
ปูอยู่แถวนี้ก็ปูอยู่นี่ไง
ปูอยู่แถวนี้
ปูอยู่ตรงนี้แล้ว
ปูมาปาหนา
ปูไม่ไปไหนอ๋อเขาไล่หมดไปแล้วนะปูอยู่นี่อย่าไปไหนนะมันไม่น่าไปไหนได้ลูกนี่มันมีไอเนี่ยมุ้งลวดกันไว้อยู่อะลูก
ปูอยู่นี่
มันไม่ไปหรอกหมามาว่านะ
แต่ถ้ามันปีนขึ้นมาได้แล้วมันตัดหนูลวด
โอ้เป็นไอเดียที่สุดยอดมันจะปีนขึ้นไปยังไงเนี่ยแล้วหนูซื้อแต่ตัวกล้ามเล็กไงหนูไม่ได้ซื้อตัวผู้อ่ะนี่ตัวเมียล้วนๆมันจะเป็นกล้ามเล็กถ้าตัวผู้ที่มันจะมีอีกกล้ามหนึ่งใหญ่เบ้อเริ่มอ่ะเนาะแฮไม่ชอบใช่ไหมแฮกลัวหนีบใช่ไหม เรายังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เราซื้อมาไหนเอามาดูกันซิเด็ก
เจ้าไก่
ๆไหนเจ้าไก่
ไข่มาเป็นที่ไข่นี้ก็จะบีบไม่ได้หรอ
อ๋อคุณยายแถมไข่ให้แล้วของช่อคามล่ะครับไก่ช่อคามอยู่ไหนครับ ไก่ช่อคามอยู่ไหน
ไก่ตัวนี้
นี่ไก่ช่อคามอยู่นี่เราพ่นแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วไก่
ไก่ตัวนี้ก็ชอบ ไก่ตัวนี้ก็ชอบกินนะคะ
ไก่ตัวนี้ชอบ
ข้าวเหรอ
ไม่เอาเข้าปาก
เราต้องเอาอันนี้ก็คือเราจะเอา นี่มันก็จะมีเราก็จะเลี้ยงกันสิ
มันแบบก็ไม่ได้เหมือนอะไรหรอกแต่มามาชอบสัดส่วนมันน่ารักอะตัวมันกำลังน่ารักดี
แต่เราต้องมี
ขนจริงกับปากจริงว้าวสยองไหมอะปากจริงด้วยอะลูกจะงอยปากมาจากของจริงจากไก่ตัวจริง โอ้ my goodness
เดี๋ยวก่อนมันตัวจริงของมันอยู่แล้ว
อ๋อนี่ตัวจริงเหรอนี่คือไก่โอ้นั่นไงจิกเลยเจ้าค่ะเอาไปจิกเลยเหรอไหนมาดูซิมาดูปากมันดิ ปากตัวเนี้ยว้าวจะงอยปากที่ตะกี้คุณยายร้านเมื่อกี้บอกว่าของจริงนะ ของจริงนะ
ป้าป้าโดโดคำโด
ทำไมเขาต้องบอกว่าของจริง
ก็ จุดขายของไอ้ตัวนี้ไงว่ามันเป็นสินค้าโอท็อป
เราลืมเอาข้าวให้ปูมา
โอเคเราลองเอาข้าวให้ปูกัน
โอเคเดี๋ยวฉันไป
โอเค
เอาข้าวก่อนให้แค่นี้แหละ
น่าสงสารข้าวปูไม่ใช่เหรอ
รอแป๊บนึง
เราลองแค่นิดเดียวก่อนเพราะว่าเผื่อปูไม่กิน ได้แค่นี้คือมองไม่เห็นเลยค่ะโอ้น่าสงสารได้ข้าวแค่นั้น โปรยไปให้มันอ้าวเดี๋ยวการให้อย่างนี้ไม่ใช่อันนี้ให้ออกมานอกตู้ปูกินยังไงคุณครับปูกินยังไงครับ อ่ะแล้วรอดูซิมันจะกินไหมอย่าไปเยอะมากนะลูกเดี๋ยวน้ำเน่า
ไปให้มัน
เปลี่ยนน้ำทีนี้ยุ่งเลยเราจะต้องอ้าวแวะกินเอง ถ้าเราต้องเปลี่ยนน้ำปูทำไงลูกเราจะเอาปูออกมายังไงคำถาม
พอที่มากินหมดแล้วค่ะ
กินหมดแล้วเหรอคะปูอดกินแล้วนะพวกเธออดแล้วนะลองแค่นี้ก่อนมาว่าดีแล้วล่ะมันกลัวเราด้วยนะมันมาหลบซ้อนกันเลยขี่หลังกันเลย
พอ ขอข้าวค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้ำเน่าเนี่ยข้าวใส่ไปน้ำเน่าแล้วเราจะต้อง
ปูไม่ ทีหลังเช่า
เราจะเอาปูไว้ไหน
ปู
ข้าวปูเหรอเราจะทำยังไงเราจะเอาปูออกมายังไงเพื่อล้างตู้คำถาม
ใช้ตะเกียบนะ
<laughs> จริงเหรอเราจะเก็บหนีปูออกมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจลูกไม่ต้องเจ้าค่ะไม่ต้องอาทีนี้มารอดูกันว่ามันจะกินไหม
ต้องการเรา ไม่กล้าให้มันนั่งดูทีวีกับเราค่ะ
นี่เฮ้ยมีการเคลื่อนไหวแล้วมีการเคลื่อนไหวแล้วหรือมันจะมากินยัง มันจะเดินมากินไหมอะ ดูซิมันจะเดินมากินไหม
จะถอยไปไหนเจ้าเด็ก
กลับบ้านมาแล้วนะจ๊ะ
มาสรุปปลามันไม่กินค่ะ
มันไม่กินอาหารเม็ดช่อยไปเคาะมันสิเมื่อกี้เหมือนมันหลับ
เมื่อ
นี่อาหารเม็ดจมอยู่มีอือๆบ้างนิดหน่อยแล้วก็อาหารเม็ดทั้งหมดจมอยู่เลยมันขอใช้เวลาปรับตัวมั้ง
ทำไมไม่เห็นมัน ไม่เห็น มันพองตัวเลย
มันไม่พองพี่เขาบอกว่าถ้ามันโดนทรมานถึงจะพองอ่ะ มันต้องกลัวสุดๆอ่ะแต่มันหน้าตาน่ารักจังเลยนะดูสิดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ
คืนนี้นั่นแหละ หมาปู
<laughs> แต่มาไม่มั่นใจว่ามันจะรอดหรือเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมแฮ ตอนที่เราตักมา
ตอนที่มายังไม่ได้กลับมาจากช่อง7รู้ไหม
กะละมังเขาสีขาวอ่ะ ทำไมเหรอลูก
ปู ตัวเล็กที่สุดมันกินข้าวแบบ4 ชามเลยอะค่ะ
สี่ชามเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวเล็กที่สุดเหรอคะตัวไหนคะลูก
ตัวนี้นะคะ
อ๋อมันกินเยอะเลยเหรอแล้วตัวอื่นกินไหมอ่ะ
ก็
ทำไมข้าวเหลือเยอะแสดงว่าเอาข้าวให้มันเพิ่มเหรอลูก
ไม่รู้นะคะ
ตะกี้ชอบคามเอาไม้ไปแย่มันไม่รู้แย่ทำไมเอานี่ปูตัวไหนเนี่ยปูตัวใหม่เหรอ อ๋อถ้ามันกินเยอะๆก็ดีอ่ะมันจะได้รอดอะลูก มันมาบ้านเราไม่รู้มันชอบหรือเปล่าเนี่ย
อยากจะ
เดี๋ยวโดนมันหนีปิดไว้มาว่าพรุ่งนี้นะช่อแฮขา
เราน่าจะให้อาหารปะ
ไม่พอแล้วตอนนี้เราทำมันตื่นแล้วตะกี้มาม่าเห็นมันหลับกันอยู่อ๋อแต่มาบอกว่าที่ตะกี้มาม่าบอกคือไม่รู้ปาล์มจะรอดไหมตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมแฮ
มันกัดหางกัน
ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคหรือเปล่านะที่หางมันนะเดี๋ยวลองสังเกตดูนะคือตอนเราซื้อที่ร้านเขาอะ เขาใส่กะละมังสีขาวมันมองไม่เห็นหางอะ ก็ยังดีว่าป้าเห็นไอ้ตัวที่หางกุดเลยก็ไม่ตักมาใช่ไหมเพราะว่ามันไม่น่ารอดใช่ไหมไอ้ตัวนั้นอื้อๆอยู่แต่ว่า
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนั้นไม่มีอื้อๆออกมาจากพุงมันอะเห็นไหมมีอยู่ตัว
<laughs>
ไม่ใช่ไส้เนอะคงอื้อๆเนาะเดี๋ยวลองดูนะเหมือนมีตัวแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองมั้งที่หางสมมุติเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ก็หางขาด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 อะแบบ ไม่รู้ว่าคือถ้ากัดกันก็โหดร้ายมากใช่ไหมถ้าไม่กัดกันน่ะนั่นก็แปลว่า
น่ารัก
มันเป็นโรคน่ารักอะไรล่ะ
ถ้าไม่กัด
มันเป็นโรคอะสิมันถึงเป็นหางครีบอะไรผิดปกติอะเนี่ยแหว่งแหว่งไปหมดเลย
คลิป อะไรอะคะ
ครีบมันอะลูกเราก็ไม่รู้ว่าจ๋านะอย่าเป็นไรเนาะ
ไม่งั้นเราก็ช่วยตัดหางมันให้มัน
อ้าวถ้าตัดหางแล้วมันจะว่ายังไงเราตัดหางปล่อยวัดเหรอ มันเป็นปลาน่ารักจริง
แล้วมันอึอยู่ของจริง
ๆอันนั้นก็อึด้วยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยให้
ไส้มัน
มันตกใจเสียงเราเปล่า
ไม่มี
ไป good night มันดีกว่า
ทางมา
good night
Please subscribe and press the bell icon.